สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอล ที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุดมาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดต และข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย
ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างน็อตติงแฮม ฟอเรสต์คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 6 โมงครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเอมิเรตสเตเดียม
เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนัน การสมัครสมาชิกของเพื่อนๆ จะช่วยให้เราได้มีทุนในการขับเคลื่อนต่อไปได้ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเรา สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ ทางเราขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ
กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอาร์เซนอล ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 3 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 นัด เสมอ 0 นัด แพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 11 ประตู เสีย 4 ประตู วันนี้ทางด้านอาร์เซนอล มิเกล อาร์เตต้า เฮดโค้ชของทางอาร์เซนอลยังคงไม่พร้อมใช้งาน กาเบรียล เฮซุส ไคฮาแวร์ตและบูกาโย ซากาซึ่งอยู่ในกระบวนการเรียกความฟิต ส่วนวิลเลียมซาลิบาที่เจ็บในช่วงต้นเกมกับลิเวอร์พูลยังไม่พร้อมช่วยทีม และจะแทนที่ด้วยคริสเตียน มอสเกรรา ส่วนการจัดทัพคาดว่าจะวางมาติน โอเดกาดลงปั้นเกมหลังวิกเตอร์ โยเคเรสกองหน้าตัวเป้า มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือน Nottingham Forest กันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 10 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 1 นัด เสมอ 3 นัด แพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 4 ประตู เสีย 5 ประตู วันนี้ทางด้าน Nottingham Forest อังเก้ ปอสเตโกกูเฮดโค้ชป้ายแดงของ Nottingham Forest เตรียมประเดิมคุมทัพโดยที่ยังขาดนิโคลัส โดมินเกวสที่อยู่ในช่วงเรียกความฟิต รวมไปถึงโอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโกที่จะหมดสิทธิ์เจอต้นสังกัดแม่ ส่วนการจัดทัพคาดว่าจะวาง แดนเอนดอย มอร์แกน กิฟส์ไวท์ และคัลลัม ฮัสสัน โอดอย ผนึกกำลังกันสร้างสรรค์เกมรุกหลัง คริสวูด หัวหอกประจำทีม 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ อาร์เซนอลจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดย ดาวิด บรายา เยอเยน ทิมเบอร์ คริสเตียน มอสเกรรา กาเบรียล มากันเยส ไมเลส ลูอิส สเคลลี่ มาติน ซูบิเมนดี ดีเครนไรท์ โนนี่ มาดูเอเก มาติน โอเดกาด เอเบเรชี เอเซ่ วิกเตอร์ โยเคเรส น็อตติงแฮม ฟอเรสต์จะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดย มัตเซล โอลาไอนา มูริโล นิโคล่า มิเลนโควิก นิโก้ วิลเลียมส์ เอเลียต แอนเดอร์สัน อิบราฮิม ซังกาเร่ แดน เอนดอย มอร์แกน กิบส์ไวท์ คัลลัม ฮัตสัน โอดอย คริส วูด ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านอาร์เซนอลชนะ 3 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 8 ประตู เสีย 2 ประตู ถือว่าน่าเสียดายเมื่อทางอาร์เซนอลไร้แต้มกลับมาจากแอนฟิลด์หลังโดนทีเด็ดจากลูกตั้งเตะของทางเจ้าถิ่น แต่อย่างไรก็ดีกับการที่พวกเขาได้เล่นในบ้าน และมีช่วงพักเบรกให้ทีมได้จัดเตรียมแท็กติก นับว่าเป็นโอกาสให้พวกเขาเรียกความมั่นใจกลับคืนมา ขณะที่ Nottingham Forest เพิ่งทำการเปลี่ยนหัวเรือน นับว่าไม่ง่ายกับโค้ชป้ายแดงที่ต้องประเดิมด้วยการเจอของแข็งแบบนี้ มองจากฟอร์มโดยรวมที่ไม่ดีอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จะให้ยกระดับในเกมที่ยากลำดับต้นๆของลีก ย่อมเป็นงานหินทวีคูณ มองเกมรุกเจ้าบ้านอาร์เซนอล พวกเขามีตัวเปลี่ยนเกมเยอะพอตัว และน่าจะคาดหวังกับการชนะด้วยสกอร์สวยหรูได้ไม่ยาก เปอร์เซ็นต์ที่อาร์เซนอลจะชนะอยู่ที่ 65% เปอร์เซ็นต์ที่ Nottingham Forest จะชนะอยู่ที่ 15%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 20%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าอาร์เซนอลเปิดบ้านชนะ Nottingham Forest ไปด้วยประตู 3 ประตูต่อ 0 เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเชลซี คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 2ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนาม Gtech Community Stadium เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับ 15 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 2 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 6 ประตู เสีย 8 ประตู วันนี้ทางด้านเบรนท์ฟอร์ดของกุนซือคีธแอนดรูไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม นอกเสียจากกุสตาโว นูเยส วิทาลี จาเนล และพาริส มาโกมาสามแข้งเดี้ยงค้างสป็อก ซึ่งอยู่ในระหว่างพักฟื้นฟูสภาพร่างกายยกเข่ง คาดว่าแอนดรูเตรียมวางหมากโดยมีอีกอร์ที่อาโกออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์ และใช้ดังโก อูอาตารา มิเกิลดัมสการ์ด และเควินเชเดอร์เป็น 3 ประสานกลางรุกคอยซัพพอร์ตอยู่ด้านหลังตามระเบียบ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนเชลซีกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 2 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 4 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 11 ประตู เสีย 2 ประตู วันนี้ทางด้านเชลซีของกุนซือเอนโซ มาเรสกาจะไร้เงาลีอัมดีแลบหัวหนักตัวใหม่ที่เดี้ยงเข้ามาสดๆร้อนๆ สมทบกับพวกเลวี่โควิล เบอร์นัวบาเดียชิล โรเมโอลาเวีย โคพาเมอร์ และดาริโอเอซูโกที่ยังไม่หายดียกแพ็กคาดว่ามาเรสกาเตรียมจัดทัพโดยมีมากียูออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตาข่าย และใช้เอสเตวาล ชาวเปโด กับเปโดเนโต ผนึกกำลังกันสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังเหมือนเช่นเคย 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เบรนท์ฟอร์ดจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดย ทวีมินเคเลเฮอร์ มิคาเอล คาโยเดะ นาธาน คอลลินส์ เซฟฟันเดนเบิร์ก คีนลูอิส พอตเตอร์ เยกอยามาลิอุก ฟรององเยกา ดังโกอูอาตารา มิเกล ดัมสการ์ด เควิน เชเดอร์ อีกอร์ ทิอาโก เชลซีจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดย โรเบิร์ต ซานเชส มาโล กุสโต โตซิน อดาราโบโยวิก เทรโว ชาโลบา มากูกูเรยา เอนโซ เฟอร์นันเดส มอยเซส ไคเซโด เอสเตวาล ชาเกโดร เปโดรเนโต มากียู ทัศนะของคู่นี้แม้ทีมเยือนเชลซีจะมีปัญหากับการเสียหัวหนักตัวเป้า ที่เจ็บและลงสนามไม่ได้หลายราย ซึ่งจำเป็นต้องดึงมากียูกลับมาจากการยืมตัว เพื่อยืนค้ำในแดนหน้าไปก่อน อย่างไรก็ดีหัวใจสำคัญในเกมรุกของพวกเขาไม่ใช่ศูนย์หน้าตัวเป้าเสียทีเดียว แต่เป็นสามประสานกลางรุกที่ฝีเท้ากับความสามารถเฉพาะตัวอยู่ในระดับหัวแถวกันทั้งนั้น จึงไม่แปลกที่ผลงานตลอด 2 เกมลีกท้าย จะคว้าชัยรวดและยิงรวม 7 ประตู สวนทางกับเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ด ที่ฟอร์มตลอด 3 เกมลีกที่ผ่านมาค่อนข้างลูกผีลูกคน หลังพ่าย 2 ครั้ง และโดนถลุงแนวรับยับเยินร่วมๆ 5 ตุ่มเลยทีเดียว เอาจริง ๆ ต้องยอมรับว่าโมเมนตัมกับความมั่นใจสวนเลนกันชัดเจน เปอร์เซ็นต์ที่เบรนท์ฟอร์ดจะชนะอยู่ที่ 20%เปอร์เซ็นต์ที่เชลซีจะชนะอยู่ที่ 70%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 10%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านแพ้เชลซีไปด้วยประตู0ประตูต่อ 2 เรามาต่อกันในคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายกันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมัน โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างบาเยิร์นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างฮัมบูร์ก คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามอลิอันส์อารีนา เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านบาเยิร์น ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับหนึ่งของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 5 นัด เสมอ 0 นัด แพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 16 ประตู เสีย 6 ประตู วันนี้ทางด้านบาเยิร์นร้อนแรงสมราคาทีมแชมป์เก่าจริง ๆสำหรับเสือใต้ ด้วยการจั่วหัวคว้าชัยได้ทั้ง 2 นัดที่ลงเตะ คาดว่าการเปิดบ้านในวันนี้ จะยังใช้งานแข้งคีย์แมนหลักลงสนามต่อเนื่อง ด้วยการนำทัพมาโดย 3 ตัวรุกชั้นยอดอย่างไมเคิลโอลิเซ่ 3 ประตู เซิร์ชนาบรี 1 ประตู และหลุยส์ดิอาซ 2 ประตู ที่ก่อนเบรกทีมชาติยิงประตูได้ทั้งหมด คอยสอดแทรกขึ้นมาพังประตู โดยมีแฮร์รี่แคนที่กระทุ้งไปแล้ว 3 เม็ดรอค้ำเดี่ยวพร้อมจบสกอร์ต่อไป มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนฮัมบูร์กกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับ 15 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 0 นัด เสมอ 2 นัด แพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 2 ประตู เสีย 8 ประตู วันนี้ทางด้านฮัมบูร์กเป็นอีกหนึ่งทีมน้องใหม่ ที่ภาพรวมยังดูไม่จืดนัก เพราะยังไม่ชนะใครเลย แถมก่อนออกไปเยือนวันนี้ เมอร์ลินโพซิน บอสใหญ่จะฉวดได้ใช้งาน จอชีนโกโชเลชวิลลี่ 2 นัด วิงแบ็กที่ติดโทษแบน เพราะโดนใบเหลืองแดงไล่ตะเพิดออกจากสนามไปทำให้วันนี้วิลเลียมมิเกลเบรนซิน 2 นัด จะได้ลงทำหน้าที่แทน ส่วนเกมรุกมีลุ้นปรับทัพด้วยการส่งฟาบิโอเวียรา ที่เพิ่งย้ายมาจากอาร์เซนอลพร้อมลงปั้นเกมร่วมกับชังลุกดองเป 2 นัด เพื่อส่งไม้ต่อให้กับรานฟอร์ดโคนิกส์ดอฟเฟอร์ 2 นัด ที่ยืนค้ำเดี่ยวเป็นหน้าเป้ารอจบสกอร์ 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ บาเยิร์นจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดย มานูเอล นอยเออร์ คอนราด ไลเมอร์ ดาโย อูปาเมกาโน โยนาธาน ทาน โยซิป สตานิซิต โยชัว คิมมิก เลออน โกเรสกา ไมเคิล โอลิเซ่ เซิร์ดนาบรี ลุยดิอาส แฮร์รี่ แคน ฮัมบูร์กจะมาในระบบ 3-4-2-1 นำทีมโดย ดานิเอล ไฮเยอร์ แฟร์นันเดส วอลเมด โอมารี ดานิเอล เอลฟาดลี ลูก้า วุกโซวิก วิลเลียม มิเกล เบรนซิน นิโคล่า กาปาโด นิโคไล เรมเบิร์ก มีโรมูไฮมิม ฟาบิโอ เวียรา ชังลุกดองเป้ รานฟอร์ด โคนิกส์ดอมเฟอร์ ทัศนะของคู่นี้ คาดว่าวิเคราะห์บอลคู่นี้บาเยิร์นเตรียมเปิดบ้านถล่มคู่แข่งแบบขาดลอยอาแล้วครับ เนื่องจากทั้งชื่อชั้น บุกคุมกำลังและผลงานในช่วงต้นซีซั่นดีกว่าทุกด้านเพราะนอกจากจะคว้าชัยทั้งสองนัดที่ลงเตะแล้ว ยังผนิตสกอร์รวมกันไปได้มากถึง 9 ลูกเลยทีเดียว เรียกได้ว่าทีมแชมป์เก่าพร้อมแผลงฤทธิ์แบบต่อเนื่องละครับ ขณะที่ฮัมบูร์กน้องใหม่ผู้มาเยือน รอแพ้ล่วงหน้าได้เลยเพราะเป็นรองกว่าหลายขุม ยิ่งการออกไปเยือนอาลีอันส์อารีนาทีไรมักจะแตกพ่ายปราชัยแบบเละเทะอยู่แล้ว จึงมองว่านัดนี้รอแพ้แบบหมดรูปกลับออกไปอย่างแน่นอนล่ะครับ
เปอร์เซ็นต์ที่บาเยิร์นจะชนะอยู่ที่ 80%เปอร์เซ็นต์ที่ฮัมบูร์กจะชนะอยู่ที่ 10%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 10%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่า
บาเยิร์นเปิดบ้านชนะฮัมบูร์กไปด้วยประตู 3-0
แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ สกอร์เท่าไหร่ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้ท่านอื่นด้วย แล้วสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ